Good evening, Mister Young.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Fondi's Life นะคะ หลังจากที่หายจากการทำคลิปไปสักระยะหนึ่งก็ได้กลับมา มาเผยแพร่ประสบการณ์ที่เราได้เก็บเกี่ยวมาในระยะ สี่ เดือนที่ได้มาฝึกงานที่ประเทศอเมริกาให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าโปรแกรมที่เราไปนี่ก็คือเป็น เจ วัน โปรแกรมเป็น Trainee นะคะ ในด้านที่เราได้ทำเนี่ยเราจะได้ rotate ไปหลาย ๆ ด้านนะคะ อย่างด้านแรกที่เราจะได้ทำเนี่ยก็คืออยู่ที่หน้า Front desk ของโรงแรมนั่นเอง ซึ่งเราเพิ่งได้จบการทำ Front desk ไปนะคะ เราเพิ่งจะได้เริ่มไป next rotation ไม่กี่วันนี้เองนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับ Front desk ก่อนเผื่อที่มีคนที่สนใจที่อยากจะมาด้านนี้จะได้มีไอเดียว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็หน้าที่ Front desk ก็คือประมาณว่าเป็นแผนกต้อนรับลูกค้าเนาะเช็คอินเช็คเอาท์ลูกค้ารับโทรศัพท์ แล้วก็คอยตอบคำถาม อันนี้คือหน้าที่หลักๆเลย เพราะฉะนั้นน่ะเราอยากจะบอกว่าใครที่จะมาทำด้านด้านเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวให้ดีๆเลยก็คือเรื่องภาษา เพราะว่าเราต้องสื่อสารกับลูกค้าให้รู้เรื่อง โดยเฉพาะการรับโทรศัพท์ เพราะมันเป็นอะไรที่ต้องบอกตรงๆว่าค่อนข้างที่จะยากนิดนึงกับการรับโทรศัพท์ บางลูกค้าก็คืออไม่ใช่เป็นคน อเมริกา ในพื้นฐาน เพราะฉะนั้นแต่ละการรับโทรศัพท์เนี่ย accent ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ซึ่งเขาก็ต้องเข้าใจเราด้วย และเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยในการสื่อสารในการ communicate นะคะ ซึ่งภาษาเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยก็คือต้องเตรียมมาดีๆเนาะ โอเค ก็อยากจะมาเจาะแต่ละหน้าที่หน้าที่ที่เราต้องทำในที่ front desk นะคะ เริ่มจากอันแรกเลยก็คือพอลูกค้าเข้ามาที่โรงแรมปุ๊บ สิ่งแรกที่เราเราจะต้องทำก็คือการเช็คอินลูกค้า ซึ่งเช็คอิน process ก็ตกอยู่ประมาณคนละประมาณ สามถึงห้านาทีได้ เพราะเราจะต้องเช็ค ไอ ดี card เช็ค credit card ของลูกค้าว่าชื่อตรงกันไหม แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเออคุณมาอยู่ที่นี่พักที่นี่กี่คืน แล้วก็ room type ถูกต้องไหม ก็คือย้ำกับ reservation ลูกค้าอีกทีว่าข้อมูลที่เรามีถูกต้องถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ ต้องอธิบายด้วยว่าเออโรงแรมของเรามีอะไรบ้าง มีร้านอาหาร กี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอาหารเช้าที่ไหน หรือว่า pool swimming pool ปิดกี่โมงเปิดกี่โมงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางคนก็จะมีคำถามเพิ่มเติม เราก็คอยตอบคำถามลูกค้าเนอะโรงแรมของเราอ่ะจะมีเขาเรียกว่ากระดาษที่แบบบอกแต่ละ detail ต่างๆ ของโรงแรมให้ลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นเราก็คือแบบว่าจิ้มจิ้มจิ้มแต่ละรูปแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าเลยว่าเออแต่ละอย่างเป็นยังไง อันนี้คือรวมๆของการเช็คอินอ่าเช็คอินแล้วต่อไปไปเช็คเอาท์นะคะเช็คเอาท์ก็คือง่ายมาก เราก็แค่ถามว่าคุณอยู่ห้องอะไร แล้วก็ถามว่าเอออยากปริ้นใบเสร็จ อยากให้ปริ้นหรือว่าอยากให้ส่งทางอีเมลนะคะ หรือว่าทำสองอย่างเลย ก็คือ simple มากๆ ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้ว ประมาณนี้สำหรับเช็คเอาท์หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งที่ยากสำหรับเราก็คือการรับโทรศัพท์นั่นเอง เพราะรู้อยู่แล้วว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแรกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นการรับโทรศัพท์เป็นอะไรที่เราจะต้อง communicate ให้รู้เรื่องให้ได้ พอลูกค้าโทรมาปุ๊บเราก็คือต้องพยายามพูดให้เคลียร์ที่สุด ที่บอกไปว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวเลยก็คือภาษา เนี่ยคือจุดที่สำคัญมากๆของการที่เราจะต้องได้ภาษาเพราะเราต้องคุยกับคนผ่านโทรศัพท์ด้วยนะคะต้องบอกก่อนว่าโทรศัพท์ของโรงแรมมันมีทั้งโทรจากลูกค้าภายในโรงแรมแล้วก็ โทรจากภายนอกด้วย ซึ่งส่วนมากที่โทรจากภายในโรงแรมเขาก็จะโทรมาขอนู่นขอนี่ขอนั่นให้เราส่งไปในห้องเขา อะไรก็ประมาณนี้แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับโรงแรมทั่วไป แล้วก็ส่วนมากคนที่โทรมาจากข้างนอกเนี่ยก็คือจะเป็นพวกลูกค้าที่ต้องการถามเกี่ยวกับโรงแรม หรือว่าเกี่ยวกับ เช็คเอาท์ไปแล้วแล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินจากหลังจากที่ดูใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีdetail หลาย ๆ อย่างที่ ที่เราจะต้องคุยกับลูกค้าแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าให้เข้าใจให้ได้ นะคะประมาณนี้ ต้องบอกก่อนว่ารับโทรศัพท์ก็ไม่ได้ยากมาก เพราะว่าเราสามารถโฮดลูกค้าได้ แบบอย่างเช่นเราไม่รู้เรื่องอะไรเราก็ขอเขาว่า เออ ฉันขอโฮดคุณแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันกลับมา ฉันขอไปหาคำตอบมาให้อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถ โฮดโทรศัพท์ได้แล้วก็ไปหาเพื่อนร่วมงานของเรา แล้วก็ไปหาคำตอบมาให้ลูกค้า อยากจะบอกทุกคนว่าเราโชคดีมากที่เพื่อนร่วมงานทั้งหมดของเราน่ารักและคอย support เราเป็นอย่างดี ก็คือ happy กับการทำงานทุกๆวัน ก็อยากจะมีข้อแนะนำอันหนึ่งด้วยก็คือว่าอย่ากลัวที่จะคุยกับกับกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็อย่ากลัวที่จะถามคำถามเพื่อนร่วมงานของเรา เพราะว่าการที่เราทำอะไรผิดพลาดเราต้องมาแก้ทีหลังอะมันเป็นเรื่องที่ยากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือมีอะไรที่เราไม่ไม่รู้หรือว่ามีอะไรที่เราไม่แน่ใจอะถามดีกว่านะคะ อย่ากลัวที่จะถาม อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะทุกคน ตำแหน่ง Front desk นอกจากภาษาดีแล้วไหวพริบก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วย พูดง่ายๆคือ Front desk เป็นเป็นอะไรที่ลูกค้าจะมารวมตัวกัน ทั้ง complain เรื่องไม่ดีเรื่องดีจะมาที่ Front desk หมดเลย โอ้โหกันเราอยู่เราทำงานด้านนี้มาสี่เดือนอะเราได้เจอลูกค้าหลายรูปแบบมากแบบ โอ้โห แต่ละวันก็คืออได้เจอใคร ไม่เหมือนกัน แต่ละคนมาแบบไม่เหมือนกันเลย มันมีทั้งคนที่มาแล้วก็แบบ ทั้งว่าทั้ง complain อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ทั้งคนที่แบบ happy มากแบบโอ้ฉันมีความสุขกันอยู่โรงแรมนี้มากเป็นต้น ถ้าสมมติลูกค้าแบบว่าเออไม่โอเคกับห้องวิวไม่สวย นู่นนี่นั่นขอเปลี่ยนห้องนู่นนี่พัง จะมาที่ Front desk หมดเลย ซึ่งเราก็จะต้องขอโทษลูกค้าแล้วก็คุยกับลูกค้าให้ได้ พยายามเขาเรียกว่าอะไรเกลี้ยกล่อมให้เขาแบบเออดีแบบ calm ลงประมาณนี้นะคะ มีเคสหนึ่งที่ลูกค้าทำกระเป๋าตังค์หายบริเวณโรงแรม แล้วเขาก็คือ เหมือนแบบคลั่งไปเลยก็คือว่า ตะโกนด่านู่นด่านี่นู่นนั่นก็คือ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> คือเราต้องเจอแบบ หลายอย่างมากกับการอยู่หน้า front desk ก็มีลูกค้าเมามา มีลูกค้านู่นนี่นั่นสารพัดหลายรูปแบบที่เราจะได้เจอนะคะ มันเป็นอะไรที่โอเคสนุกเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้เจออะไรหลาย ๆ แบบ เราก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างด้วย มันมีบางเคสที่เราได้รับโทรศัพท์ แล้วก็บอกว่าเออ noise complaint ก็คือลูกค้าห้องข้าง ๆ เสียงดัง เราก็จะต้องแบบเออคอยคุยกับลูกค้า เราจะส่ง security ขึ้นไปดูให้นะ คุณต้องการย้ายห้องไหมอะไรเงี้ย เราก็จะต้องมี offer ให้ลูกค้า ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ complaint ที่เราได้รับแต่ละวัน แล้วก็ แต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างที่เราจะต้องเดียวหรือว่าจะต้องคุยกับลูกค้าเนี่ย เราจะต้องเอเขาเรียกว่าอะไรอะ มีวิธีในการคุยกับลูกค้าแต่ละคนอะไม่เหมือนกันทำงานด้านบริการที่ประเทศอเมริกา มันก็น่าจะคล้ายๆกับที่ไทยนั่นแหละ แต่ว่าแค่เป็นเรื่องภาษาที่เราจะต้องพูดภาษาอังกฤษทุกวัน งานบริการรู้รู้อยู่แล้วเราจะต้องเจอคนหลาย ๆ รูปแบบ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่อย่าเอาทุกอย่างเก็บมาเครียด อย่าเอาทุกอย่างเก็บมาใส่ตัวเอง ไม่งั้นเราจะเป็นคนบ้า <laughs> ไม่งั้นเราจะเครียดกับทุกอย่างแล้วเราจะไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตที่นี่เลย เราสามารถปลดปลดตรงนี้ออกไปได้ในการที่แยกระหว่างว่าเออทำงานเสร็จแล้วก็คือส่วนทำงานที่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยพอกลับมาบ้านเนี่ยเราก็มี มีเวลาส่วนตัวแล้วก็มีเวลาที่เราแบบสามารถเล่นกับเพื่อนได้ โดยที่เราไม่ได้เอาเรื่องงานกลับมาเครียด เพราะฉะนั้นใครที่จะมาด้าน Front desk ก็เตรียมตัวเรื่องเรื่องเรื่องนี้มาด้วย เพราะเราต้องเจอคนหลายรูปแบบอยู่แล้วนะคะ บางคนก็ไม่ได้น่ารัก อย่างที่บอกว่าเราเคยรับโทรศัพท์คนคนหนึ่งคนคนหนึ่งแล้วเราก็คุยภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ ก็คือคุยภาษาอังกฤษ ซึ่งทุกคนก็ฟังเรารู้เรื่องอยู่แล้ว เพราะว่าภาษาอังกฤษของเราก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่ เราก็สามารถสื่อสารได้ ค่อนข้างที่จะ คล่องแคล่วในในระดับระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งคนนี้รับโทรศัพท์เราก็คุยค่อนข้างที่จะเคลียร์ แต่เขาบอกว่า I don't understand เราไม่เข้าใจ เราก็เลยอธิบายใหม่ แล้วนางก็บอกว่า I don't understand I don't know what you're saying แล้วนางก็ hang up ไปเลย ซึ่งเรามองว่า เออมันก็ค่อนข้างที่จะ racist นิดหนึ่งในการที่เอ้ยเราพูดภาษาอังกฤษกับคุณนะ แต่คุณบอกว่าคุณไม่เข้าใจฉันเลย แล้วคุณก็ที่ไม่ไม่ได้ถามคำถามอะไรเลย นอกจากที่จะบอกว่า I don't understand what you're saying ก็ racist นิดนึงสำหรับเรารู้สึกว่าไม่น่ารัก แต่ว่าเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ ประมาณหนึ่งกับการทำหน้าที่ Front desk แต่หลักๆแล้วก็คือง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่เป็นเรื่องของภาษาที่เราเราที่เราจะต้องสามารถสื่อสารกับลูกค้าให้ได้ หลักๆเลยก็คือประมาณนี้นะ นอกนั้นก็คือโอเค happy มีความสุขกับการทำงานทุกวันค่ะ ประมาณนี้เนาะหน้า Front desk ก็คือถ้าใครมีคำถามอะไรที่อยากจะรู้ก็สามารถถามเข้ามาถามคำถามเข้ามาได้นะคะ เราอยู่ด้านนี้มา สี่ เดือน uh, rotation ต่อไปที่เราเพิ่งเริ่มทำก็คือจะเป็น housekeeping เรียนรู้เกี่ยวกับการ manage ของด้านแม่บ้านนะคะ แต่ว่าจะเป็นด้านของ supervisor ก็คือด้านของการตรวจห้อง แล้วก็คือพอเราทำด้านนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา Make another video พูดเรื่อง housekeeping super supervisor ด้วยให้คนอื่นมาได้ได้ได้ฟังแล้วก็เผื่อมีไอเดีย เผื่อใครที่จะมาโปรแกรมเดียวกับเราก็คือได้ไปหลาย ๆ rotation จะได้รู้ว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้างนะคะ ประมาณนี้ เราจะพยายามทำคลิปให้มากขึ้น จะพาทุกคนออกไปเที่ยวไปดูเมืองไปดูที่ที่ต่างๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเกี่ยวกับหน้า Front desk ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ แล้วก็ดูวิดีโอก่อนๆหน้านี้ด้วย ก็วันนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะคะ ถ้าใครมีอะไรมีคำถามอะไรถามมาได้เลย แล้วก็ถ้าเรารู้แล้วเราก็จะตอบให้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย